คลิปนี้นะคะก็จะเป็นหวย ฮานอยนะคะ รอบเย็นนะคะพี่นี่คำเตือนจากช่องนะคะ เมื่อวานฮานอยของหน้านะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะพี่เมื่อวานเนาะ แต่ตัวที่หน้าขั้วที่นาคบอกว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ มันจะมาหนึ่งหกนะ แต่นาคบอกว่าหน้าขั้วเฉพาะหลักหลัก หลักเก้าแต่ไม่ได้ขั้วหมดนะคะเนาะ เมื่อวานนะคะหวยเบิ้ลนะคะสี่สี่ห้าห้าเก้าเก้านะคะพี่เนาะ วันนี้นะคะตัวเลขออกมานาคฟันออกมาแค่ตัวเดียวนะคะ ฟันมาตัวเดียวก็คือหลักห้านะคะ จับชุดออกมาแค่นี้ อ่า อะไรนะเดี๋ยว ตัวใกล้เคียงนะคะเนาะ ตัวใกล้เคียงห้านะคะ ตัวใกล้เคียงห้าก็คือสามนะคะพี่เนาะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะ ตัวใกล้เคียงห้าก็คือหกนะคะพี่แล้ว คือห้ามันชนกันนะคะหน้าก็เลยจัดเฉพาะหลักห้าขึ้นมานะคะ วันนี้มีแค่หลักเดียวนะคะฮานอยนะคะ ใครชอบก็ตามนะคะพี่ ฮานอยมีหลักเดียวนะคะ วันนี้ หวยลาวนาคหลุดนะคะพี่แต่หวยลาวเมื่อวานนาคได้อยู่นะ ซื้อตามตัวเลขที่ ที่ฝันแบบเก่าๆแล้วก็ตัวเลขที่นาคไปทำบุญมานะคะเนาะ แล้วก็วันที่จะไปทอดกฐินนะคะพี่ออกหมดเลยนะคะเมื่อวาน แล้วใครที่ได้ดูใน TikTok นะคะก็คือน่าจะได้นะคะพี่ใน TikTok นาคลงไว้ตั้งแต่ วัน วันไหนอะต้องไปดูนะคะพี่ ส่วนวันนี้ฮานอยก็ประมาณนี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ